น้องชาวอาแมะ ซเราะกราว์ทุกท่านนะคะ วันนี้พาคุณตามาซื้อรถที่คุณเฮงยานยนต์เด้อ หน้าวัดหนองบัวนี่ ฝากบอกไปถึง Honda ด้วยนะคะ สำนักงานใหญ่ที่ไหนไม่รู้ที่ผลิตรถน่ะ เนี่ยลูกค้าน่ะ สั่งรถแล้วไม่ได้นะคะ มีเคืองนะคะ นี่รีวิว คอมเพลนนะเนี่ย <laughs> Forza ของคุณน่ะ จองไว้น่ะ คุณไม่ขายเหรอคะ คุณ Honda นี่ฝากไปถึง Honda นะคะ ผลิตให้เร็วหน่อยนะคะ อันนี้เลยต้องมาเอารถสำรองไปใช้ก่อนนะคะคุณ รถจองไม่ได้ รถได้ไม่จองนะคะ <laughs> ของคำว่ามีเงิน มีเงินแต่ไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่าง อันนี้เป็นของจริงแล้วเด้อพี่น้อง ซิ่งไปเนาะ Forza รถซิ่งก็เลยไม่ได้ มันจะมีแต่รุ่นสแตนดาร์ด คุณตาแกก็ไม่เอาไง ทีนี้มันรอนานไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนแล้วตอนนี้นะ ฝากไปถึง Honda ด้วยเด้อ ทำรถมาขายด่วนด้วย ลูกค้าสุรินทร์รออยู่เนี่ย ดีคิวบอกมีเงินแต่ไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่าง นี่เป็นเรื่องจริงนะคะพี่น้อง บางคน 3 เดือน 4 เดือนแล้วยังไม่ได้รถ 6 เดือนก็มี ในคอมเมนต์ YouTube ช่องอื่นเห็นเขาอยู่นะ ติดตามนะคะ มาดูรถก็มาดูคุณเฮงเด้อ รถเยอะแยะเลยนี่ บริษัทใหญ่โต ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ สตาร์ทหน่อย โอเค นี่จากจอง Forza ไม่ได้ รถเหลือเป็น Pcx แล้ว <laughs> อะไรก็เอาก่อน แถมได้รุ่นสแตนดาร์ดอีกนะ ไม่ได้รุ่น ABS นะ